ตีมาลีตีติด เอาเพลงยังอีผู้เบาจัดให้เราเด้ <laughs> ขอบคุณพระเอกเข้มข้นด้วยนะคะพระเอกหมายเลขหนึ่งปฐมบันเทิงศิลป์ พระเอกสุดหล่อของเฮา อันนี้น้ำองุ่นใช่ไหมคะ อ๋อน้ำองุ่นเนาะขออนุญาตดื่มน้ำองุ่นจะเข้ากันด้วยพี่น้องด้วย บ้านอยู่สารคามจ้ะ บ้านอยู่สารคาม นั่นเด้ ขออนุญาตจะตามคำขออีกแล้วโอ้ยมีแต่คนขอ แต่ว่ากับพ่อเป็นอย่างไม่พัสลีก็เต็มใจให้พ่อแม่พี่น้องคือเก่า เขื่อนลำเปล่า มัมมี่พระนาบัที่เนี่ย ว่างันนั้นเจ้าภาพก่อนพ่อปากแห่งอยากคักพระนาอาจารย์ จัดเลยบ่ มาจัดเลยว่าปังอยากคัก เสียงตาน้อยเดี๋ยวให้คุณอาร์มน้อยโรจนันท์ขึ้นมาอาจารย์ให้ด้า สาวนำพอง บักฮู้ขี่โอเคครับเดี๋ยวอยากจัดให้ได้เบาๆเด้อ ได้บ่ได้บ่ บ่ได้ก็ว่าเป็นอย่างเด้ห้องเครื่องลำเปล่าไปเลย อย่าเฝ้าหาขี้อย่าเฝ้าหาขี้ เมาขี้ล่าสัตว์เมาขี้ล่าสัตว์ข้าแช่คานข้าแช่คานตะลองน้ำมันออกมาให้หมดตะลองน้ำมันออกมาให้หมดมันฆ่าวัวมันฆ่าควายเมาขี้ล่าสัตว์เมาขี้ล่าสัตว์ข้าแช่คานข้าแช่คานตะลองน้ำมันออกมาให้หมดตะลองน้ำมันออกมาให้หมดมันฆ่าวัวมันฆ่าควายเมาขี้ล่าสัตว์เมาขี้ล่าสัตว์ข้าแช่คานข้าแช่คานตะลองน้ำมันออกมาให้หมดตะลองน้ำมันออกมาคือหมูกี่แต่สู น้องหมูหยองเหรอ
น้องหมูหยองแม่นวะเนี่ย